า้าวในแมนพะมุมสูงนาะปฏิบัติการค้นหาเท้าเดือลองกองสโฟเบอร์ลิซัตแฮงสเซน,นสนสวนเวียดนามเบืองการเข้าไปถึงกัะแมนประมาณสองหาสามกิโลเมตรนะดินกับเชือนอถมทางคือดังในภาพวิดีโอมุมสูงของพวกฮาวทายนี้ตอนนี้รถติดขัดที่ถึงผู้สูงในแมนประมาณร้อยสิบคันเลยเจ้าการเข้าไปหาค้นหาผู้สูญหายนี่ก็ต้องย่างเข้าไปเนาะประมาณสองหาสามกิโลเมตร เพิ่งพาไปตามหมนทางาการค้นหานีแม่นได้จะใช้แต่จกสวนเสียมเนาะแล้วก็มีพาทางปลาออกเพราะว่าบ่สามารถนำเอากุญแจนักเนาะเข้าไปได้นะระว่ารถนี่ตันทางมดทางเจือนตอนนี้ทางมันเจือนไหลกำลังที่เข้าไปช่วยเหลือแม่นกำลังปกสอปกอสอ,อ,สอ,อาทางแขวงคำวนเมืองขุนคำพวกเขาแล้วก็แขวงบริคำไซ แล้วก็มีชิดอาสาเนาะจำนวนหนึ่งเพื่อนเข้ามาช่วยเหลือทางสัญจรเลขที่เปเมนปิดการสัญจรเนาะเขตปูไฮเนะาะบวสาามรถเข้าไปได้ตอนนี้รถจกุนจักนักของผมเ,เ,เข้าไปกับคุดไปเนาะการค้นหาในเมนผู้เกี่ยวน,นี่มนระยะรักมีหนึกิโลเมตรเนาะเทาค้นหาเพิ่นเน การค้นหากัไปเป็นไปด้วยค่วมยากลบาบากเพราะว่านเนื่องจากว่าฝนยังตกอยู่เนาะตอนนี้ทางก็เป็นเจือนเนาะรถหนึ่งบอสามารถเข้าไปได้เลยคนจักนักสไลด์กับบสามารถเข้าไปถึงพื้นที่ใดเนาะเป็นรถจกรถยังยังเข้าถึงพื้นที่ดีผู้สูญหายหันอยู่ใดตอนนี้เนาะเพราะว่านเนื่องจากสภาพดินเจือนทางเปเพ มีกุกไม้ใหญ่ไม่น้อยล้มทับหลายเนาะสูงถึง4ีหาหกิโลเมตรก็สามารถเข้าไปในพื้นที่ฮันไดพวกเขาก็ได้เปลี่ยนกับลังกันขึ้นไปทุกมือแบ่งเป็นหน่วยงานดังในภาพเนาะบางมือกับฝุนตุกเข้าไปบดไดนี่แม่นรถของผู้เกี่ยวที่สูญหายฮนะสื่อว่าเท้าอาเดืองลองกอง โซเฟอร์บริษัทแฮงเซนของสะสะเวียดนามฮะเท่าอะไรค้นหาใน1อารัศมี1นึ่งกิโลเมตรตอนนี้เปลี่ยนทีมค้นหากันขึ้นไปเนาะพัดเปลี่ยนกันขึ้นไปเทละมอเริ่มตั้งแต่แมนค้นหาแมนเลยตั้งแต่เจ็ดมงเ้าถึง5้าโมงแรงเนาะของแต่ละมอบางมือก็เกินเปลี่ยน6กโมงเนาะจะได้มาเนาะพายามลงค้นหาผู้สูญหายตอนนี้ก็ัง ในปัจจุบันก็นยังพันพบล่างของภูเกียวเถื่อนี่จะเป็นภาพสภาพหินเชือนลงมาแต่ถึงภูลงมาเนาะมันมีก้อนหินเนาะทับถมอีกเนาะก็ปะบปุกัเหตุการค้นหาเป็นไปด้วยความยากลำบากแต่ภายในรถของภูเกียวเนาะทางพวกเขาได้ค้นเห็นมีพาสปอร์ตเนาะแล้วก็มีกระเป๋าเงินมีโทรศัพท์แล้วก็เป็นลักฐานเนาะยังยืนว่าภูเกียวในประสบเหตุเนานะอยู่บนนั้นแท อันนี้เป็นภาพมุมสูงเนาะจากถึงภูอินเจร์ลงมาไหลมาถมทางจนหมดไอ้น้องพงเฮาเนาะแม่งเล่งค้นหาเต็มความสามารถตอนนี้เนาะฝนตกกระแขงเนาะตอนนี้เนาะฝนตกกระแขงเฮดชเด้กระแขงไปสวยกันไปเนาะอันนี้ดังในพระมีเลยเนาะ ได้คุดได้ค้นหาเนะขอจบคลิปแต่ซ้ำนี้เนาะขอขอบใจเชา้ามาเบิ่งปฏิบัติการค้นหาท่าเดืองกุ้งลองโซเฟอร์บริษัทแหงเซินสอสอเวียดนามการเข้าไปถึงพื้นที่เกิดเหตุก็เป็นไปด้วยความยากลำบากแต่ยางเข้าไปเป็นระยะทาง2-3กิโลเมตร นเนื่องจากว่าดินเจือนทุมทางและกามีรถติดขัดอยู่บริเวณดังกล่าวเหตุให้ทางกำลังปกสอปกศอพวกเฮาและกจิอกอกอกอตอาสาจำนวนนึ่งบ่าสามารถเข้าไปถึงพื้นที่ได้ง่ายว่าฮา,านซาเนาะทั้งรใยเวลาเข้าไปถึงในเกือบหนึ่งสัโมงจะเข้าไปถึงที่เกิดเหตุได้ ภาคส่วนที่เข้าไปช่วยแมนปกศอปกสาแขวงคำมวนเมืองคุณคำและแขวงบริสัมไซขีตมนี่กัเลิกเนาะคือดังในรูปภาพในวิดีโอพวกเฮาหันไ้ขึ้นรถจกให้เพื่อนเนีเคลื่อนย้ายกำลังของพวกเฮาเลยไปอีกฝากนึ่งเนาะเพื่อจะเข้าไปได้เพราะว่าขีตบนี่เลิกหลาย ยังไปมันก็นจะซาเนาะเพราะว่าคีโตบนี่หลายการคุดคนแมนได้ใช้จกส่วนเสียมได้คุดได้ค้นหาแล้วก็ส่วนใส่ผ้าของพวกเราเนาะแล้วก็ได้เอาเคลื่อนย้ายไปทีมบอลอื่นหรือว่าหรือว่าทีมลงอ่าหิวมันเนาะคิด,ดินนี่เนาะเพราะว่าคิด,ดินเจือดถมทาง สูงถึง45 5, 5มมเมตรผวกเอาค้นหาผู้เกีร์แม่นในรัศมี1กิโลเมตรการค้นหานี้เป็นไปด้วยความยากลำบากปัจจุบันนี้พวกเอาก็ได้ใช้เครื่องจกนะักรเนาะในการาตัดไม้เพื่อเป็นทอนน้อยๆเพื่อจะได้นะไงแล้วก็ยู่ไม้งนะออกจากบริเวณดังกนะก่าวเพราะว่าเราบ่มีเครื่องมือนาะ หรือว่าอุปกรณ์ที่จะว่ามาช่วยทุนแหงพวกเฮาได้เนาะเพราะว่าคนจักผู้เฮานี่บ่สามารถเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุได้แมนได้ใสก้กำลังคนรุ้นวนในการค้นหาอันนี้ก็แมนปฏิบัติการค้นหาในส่วนดินคือดังในรูปภาพในวิดีโอ ปัญหาในการเป็น,นโอ้อยากหลายน้อพี่น้องดิส่วนไปเถื่อละน้อยเถื่อละน้อยเพราะว่าดินนี่เหนียวการส่วนนี่กันหนะจะขี้หินจกักอ่หาหักไม้เนาะเขามาปนเปนกันดินน้ำมันกันเหนียวตอนนี้กันส่วนก็ยกเยอะหนะแต่ก็คือด้านนี้ผู้ภาคไปโอนเนาะการเข้าไปถึงนี่กันหนะเพราะว่ามีรถนี้ ตันท่าของพวกเฮารถนิค้างในบริเวณดังกล่าวนี่หนึ่งร้อยสิบคันในปัจจุบันเนี่ยกำลังเคลื่อนย้ายรถจํานวนดังกล่าวออกจากพื้นที่ได้จานวนหนึ่งแต่ว่าเป็นจํานวนเล็กน้อยนะการเคลื่อนย้ายนี่ก็แม่นได้ใช้อัดรถจกของพวกเฮาเนาะดึงกระซาละเกออกมาแะไรเนาะว่าสัส่งซะการเคลื่อนย้ายพวกเฮาก็แม่นได้เคลื่อน ค่อยเคลื่อนย้ายมาสนะเพื่อให้ลดจำนวนดังกาวเสียหาย้อยที่สุดเคลื่อนย้ายออกจากบริเวณดังกาวจะเป็นไปด้วยความยากลำบ,บากเพราะว่าขีดตุ่มนี่ยังหนาหลายเนะาะเพราะว่ารถเข้าไปบัวถึงเนาะตอนนี้เนาะยังจกเข้าไปยังบัวถึงเนาะเพราะว่าดินเจือนมาถมทางทางเข้าไปนี่ สูงถึง4 5าเมตรเขาก็ได้ค่อยๆเคลื่อนย้ายรถจำนวนดักลก่าวออกคือดังรถคันใดคันนี้เน,น,นาะกำลังเคลื่อนย้ายออกไปให้รถกุนจักหน้าของพวกเราเนีสามารถเข้าไปจกทางรุดทางเพื่อเข้าไปในบริเวณที่เกิดเหตุทันใ,ใดเนาะ ตอนนี้ก็เป็นรถวิโกอีกคันหนึ่งพวกเขาก็ได้มัดส้เพื่อเคลื่อนย้ายรถจำนวนด้งกาวออกไปก็ได้ค่อยๆดึงออกไปเพื่อเอาให้รนะถนั้นเกิดความเสียหายหลายวาสสันซะเนาะแล้วก็ขอพูพันธ์ถึงเจ้าของรถเด,ดอร์ปนว่าเนาะให้มา แจ้งเนาะมาลถตัวใดไม่รถของตนเองเนาะมาแจ้งว่ารดตัวใดเนาะไม่รถของผู้เกียวแล้วก็ขอดที่อยู่เบอร์โทรนะเพราะว่าจะได้โทรประสานนะเพราะว่าถ้าคุค้นเข้าไปเถิองแล้วอยากให้ผู้เกียวหันมาฮับเอารถของตนเองเนาะออกไปจากพื้นที่หันเพราะเขาแก่ออกมาละอยากให้ผู้เกียวมันมาผูกพันเอาเนาะรถด,ดังกล่าหันออกไปไปแลปงบ่นเลยออกไปจากพื้นที่ดังกล่าเนาะถ้าเอาเอาออกมาจาก พื้นทีน่ดังเก้าวแล้วอยากใหก้พวกทานมาผัวพัน,อนเอารถของพวกทานเอาขอจบคลิปแต่เท่านี้ขอขอบใจ